นั่นแหละไม่มามัวแต่ซึมแต่เศร้าคิดเยอะไม่ได้ครับผม มันต้องลุยต่อนะครับ ชีวิตเนาะมันไม่จบตรงนี้ครับ มันไม่จบหรอก ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันก็พอครับ นี่นะครับ ผมจะทำเป็นแบบนี้เลย ทางเดินแบบนี้ อย่างแรกนะครับ ผมจะ ใช้เนี้ยปูนะครับผม สวัสดีครับ อ้าว วันนี้ พูดคุยกันยาวๆนะครับผมทำข้างหลังเป็นทางเดินนะครับ จัดสวนวันนี้อากาศดีครับไม่ร้อน แล้วก็ มีหมอกด้วยครับผม เย็นสบายนะวันนี้นะ <coughs> มาทำสวนกัน ผมใช้ ใช้ใช้ใช้ เอ ไอ ใช้ เอ ไอ ให้มันทำรูปให้ ทำเป็นทางเดินมาแบบนี้ นี่นะครับ ผมจะทำเป็นแบบนี้เลย ทางเดินแบบนี้ แล้วด้านข้างก็จะมี อ่าอะไรนะ วงล้อเนาะจะปลูกผักเป็น เป็นแถวไปอย่างนี้อ่ะจะปลูกอย่างแรกนะครับ ผมจะ ใช้เนี้ยปูนะครับ ผมปูไปก่อนเนาะเพื่อที่จะไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับ ผมเนาะคุมหญ้าไว้ข้างล่างนะครับ ผมใช้นี้ปูไปก่อนพลาสติกคุมหญ้าเนี่ย อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปนะครับ ผมเนาะข้างล่างนะครับ เนี่ย ต้องปรับให้มันเรียบๆนะครับผม ผมใช้อันนี้ครับผม มันจะเป็นที่กั้นดินนะครับ เขาเรียกว่าเอาไว้จัดสวนนี่แหละ เป็นทางมันยาวไป วาง ตรงนี้ ให้มันเป็นแนวนะครับผมเนาะ แล้วก็ใช้อิฐนะครับ ผมจะใช้อิฐ เนี่ยผมจะใช้อิฐแบบนี้ครับ ใช้บล็อก แบบนี้เลยนะครับ ก็ทำเองนะครับนี่ไม่ได้ซื้อเนาะก็ ทำไมถึงใช้แบบนี้ เพราะว่าเวลาเรา เบื่อเนาะเราย้ายได้นะอันนี้ก็เก่าครับผมเบื่อแล้วอันเก่า ผมก็ย้ายมาจัดที่ใหม่ได้นะครับ ผมเนี่ยครับ ก็ ไม่ต้องตายตัวเนาะอยากย้ายที่เบื่อก็เปลี่ยนนะครับ ผมจัดใหม่แค่นี้ครับผมอิฐนี่ก็ทำไม่ยากครับ เที่ยงแล้วก็ ร้อนเอาเรื่องเลยนะครับผมร้อนเอาเรื่อง <laughs> พูดไทยไม่ค่อยซัดนะครับผมเนาะก็ตรงนี้ผมเหลือแต่เอาหินมาลงนะครับผมเนาะในส่วนของทางเดินที่ทำไว้ตอนเช้านะครับตอนนี้อากาศร้อนนะครับผมเนาะมือถือถ่ายดับนะครับผมถ่ายไม่ได้ก็ต้องพักก่อนเนาะช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยผมจะ วางแผนพวกขายของอะไรพวกนี้แหละครับผมเนาะผมทำเสียมขายครับ พักไปนานกำลังจะกลับมาขายใหม่ เป็นเสียม เสียมจากจังหวัดแพร่นะครับเนาะสินค้าโอท็อป ผมจะต้อง <laughs> จะต้องทำคลิปรีวิวนะครับผมเนาะรีวิวขายเอาไปยิง ad นะครับผมเนาะขายเสียมนี่ตาสลึง ตาสลึงเลยนะครับผมก็เป็นแบรนด์ของของผมนะ ก็เนาะเป็นพ่อค้าออนไลน์ก็ ทำไปนะครับเนาะเดี๋ยวมันรีวิวเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวถ่ายให้ดูกัน <coughs> เอานะ อ่า เสียมนะครับผมตราสลึงนะครับตรงนี้ขนาดสามนิ้วนะครับผมมีให้เลือกสามนิ้วแล้วก็สี่นิ้วนะครับตราสลึงนะครับผม ผมผลิตเองนะครับผมเนาะผลิตจากฝีมือคนไทยนะครับตัวนี้ไม่ใช่ของนอกนะครับผมไม่ใช่จีนแดงก็แล้วกันนะครับผมเหล็กหนา นี่ทนนะครับผมแข็งที่สำคัญคมนะครับผมเอาอยู่นะครับผมมีใช้กันยังครับผมต้องมีไว้นะครับต้องติดบ้านไว้นะของมันต้องมีนะอ่า ฝากไว้นะครับผมต้อง ตราสลึงเท่านั้น <laughs> ดอกจะว่าไกลกระเติกดอก เนี่ยครับรีวิวครับเฉพาะไกลแตกนะผมนะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะก็พักผ่อนนะครับตรงนี้ก็ นั่งนั่งนอนนอนนะครับผมแต่ผมจะคิดคิดคิดบทเขียนบทอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าผมหากินกับออนไลน์ประมาณนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นขายของตัวเองหรือว่าปักตะกร้าของคนอื่นทำ affiliate อะปักตะกร้าครับผมของคนอื่นผมก็ขายหมดอะครับผมแต่หลักๆผมก็โฟกัสตรง อ่าสินค้าตาสลึงของผมทำหลายๆทางครับผมรายได้มันจะได้มาหลายๆที่นะครับผมได้จากตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อยผสมปนเปรวมกัน มันก็พออยู่พอกินครับอยู่บ้านเนาะไม่ได้รวยหรอกครับรายจ่ายมันเยอะอันไหนจำเป็นก็จ่ายก็จ่ายไปแค่นั้นครับไม่คิดเยอะครับผมทุกวันนี้ใช้ชีวิตไปวันๆไม่ต้องคิดเยอะอยู่กับปัจจุบันส่วนแผนธุรกิจเราก็ วางไว้ก็เดินหน้าตามแผนของเราเนาะแต่ผมไม่เครียดไม่อะไรเยอะเพราะว่าช่วงนี้มัน โอ้หลายอย่างครับรุมเร้าผมอ่ะมันดราม่าอีกแล้วกูว่า ไม่อยากเล่าอะครับเนาะ แม่นั่นแหละไม่ไม่มัวแต่ซึมแต่เศร้าคิดเยอะไม่ได้ครับผมมันต้องลุยต่อนะครับชีวิตเนาะมันไม่จบตรงนี้ครับ มันไม่จบหรอก ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันก็พอครับแค่นี้แหละครับผมจะไม่คิดถึงอนาคตไม่คิดถึงอดีตอดีตช่างหัวมันอนาคตก็ช่างหัวมัน อยู่กับปัจจุบัน แค่นี้พอ เดี๋ยวเย็นนี้ผมก็จะมาเอาหินลงแล้วก็เอายางรถลงลงลงได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับผม อืมประมาณนี้ครับ ปูนปูนปูน เสร็จแล้วนะครับทางเดินของเราก็เนี่ยประมาณนี้นะแต่หินมันยังไม่เต็มเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนค่อยมาใส่ใหม่เนาะเอาแค่นี้ก่อนส่วนต่อไปผมก็จะใส่ยางรถนะครับผมเนาะ เราจะปลูกผักกันตรงนี้แหละครับ นี่ ประมาณนี้แหละครับผมเนาะมันเริ่มค่ำแล้วครับนี่พระอาทิตย์ตกแล้วครับยามเย็น ยามเย็นมันก็ต้อง คู่กับเพลงสนุกสนุกเนาะนี่นะครับผม แล้วก็ผักตรงนี้ ยังไม่รู้นะครับว่าจะเอา ผักอะไรมาปลูกครับตรงนี้เนาะ ดูก่อนน่าจะเป็นพวก ผักที่มันเป็นต้นขึ้นมาพริก มะเขือ กะเพราโหระพา อะไรประมาณนี้แหละครับผมในส่วนของฝั่งนี้เดี๋ยวมาติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับผมนะก็หมดไปอีกหนึ่งวันเนาะสำหรับ จัดสวนวันนี้ก็ไม่ได้อะไรเยอะเท่าไหร่ครับได้แต่ทางเดินเนาะก็ตัดคลิปให้เพื่อนได้ชมกันนะครับจะตัดให้ไวๆเนาะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันว่าจะทำอะไรเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเย็นแล้วก็ พักผ่อนนะครับอย่าไปเครียดอะไรมันเยอะแยะนะครับชีวิตนี้เนาะ พรุ่งนี้ ต้องดีกว่านี้ครับ